สวัสดีครับตอน้ทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าวครับถ้าผมจะถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าโรคอะไรที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดต่อปีก็คงจะหนีไม่พ้นโรคมะเร็งนะครับซึ่งเฉลี่ยแล้วนะครต่อปีตอนนี้ก็ประมาณกว่า50,000คนที่จะต้องสังเวยชีวิตกับโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นวิวัฒนาการทางการแพทย์ต่างๆก็พยายามที่จะหาทางรักษาโรคมะเร็งต่างๆที่เกิดขึ้นในคนนะครับวันนี้ผมมีหทางเลือก ให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบข้อมูลนะครับก็คืองาดํา โดยเฉพาะสารเซสเซนีนที่อยู่ในงานดำนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้นอกเหนือจากมะเร็งนะครับเรื่องของข้อเสื่อมข้ออักเสบกระดูกพุนก็สามารถที่จะช่วยด้วยนะครับค่าคืนนี้ผมเลยไปพูดคุยนะกับนักวิจัยงาดําโดยเฉพาะเลยนะครับมาฟังท่านดูนะมาฟังข้อมูลดูนะครับว่าอาจารย์พูดแล้วมีเหตุผลมากน้อยแค่ไหนและมันช่วยได้จริงหรือไม่นะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจําภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับไปพบกับรองศาสตราจารย์ดรปรัชญา คงทวีเลิศครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณติงครับขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติในการขยายข่าวนะครับคำถามแรกนะอาจารย์ครับผมงานดำนี่มันรักษามะเร็งได้หรอฮะก็ผมจะตอบคำถามคำถามนี้ผมก็ต้องขออนุญาตถามกลับไปว่ามีอะไรยักษามะเร็งได้บ้างอมีอะไรรักษามะเร็งได้บ้างนี่ก็มีเท่าที่ผมทราบแต่ไม่รู้จริงหรือไม่นะฮะก็มีพวก ถังเช่าพวกอะไรอย่างนี้มไม่มีอะไรตอนนี้เราแทบจะไม่มีอะไรภาษามะเร็งได้เลยแม้กมระทั่งคีโมอะักษาไม่ได้คีโมบอกว่าหาย<อ>าแต่ปรากฏว่าก็ต้องกลับมาเป็นอีกนะหายชั่วคราวหายไปบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ <c oughs> แต่ก็กลับมาเป็นอีกตัวไม่เจอเชื้อ,อมะเร็งแต่มะเร็งมันก็กลับมาเป็นอีกแล้วเชื้อสายพันธุ์เดียวกันเลยตอนนี้เทคโนโลยีหลายๆอย่างวิทยาศาสตร์แหล่งๆเราเจอนกคุตินนะว่า มันมีลักษณะที่เราเรียกว่า cancer stem cell คือเซลล์ต้นกำเนิดมะเร็งปัจจุบันคมีโมแทบจะทุกอย่างเลยครับไปรักษาเซลล์มะเร็งแต่ไม่ได้ไปรักษาตัวไอตัวไอตัวตัวพ่อเขาเรียกว่าตัวอะไรล่ะตัว cancer stem ต้นกำเนิดเซลล์มะเร็งน่าสนใจไหมคุณคุณคุณลองไปคุณลองคิดดีๆแล้วคุณไปถามคำถามนี้กับแพทย์ มีแพทย์คนไหนบ้างที่บอกว่าคีมโมเสร็จแล้วลมะเร็งจะหายไม่มีใครกล้ายืนยันไม่มีใครกล้ายืนยันตอนนี้ก็มีลักษณะของการรักษามะเร็งที่ให้ใกล้เคียงกับการหายมากที่สุดอันที่หนึ่งคือการผ่าตัดครับเจอก้อนก็ตัดมันออกตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลยแต่เราก็ไม่ได้ตัดในระดับเซลลนะคือตอนนี้เราต้องพูดกันระดับโมเลกุลระดับเซลลงไปเลยอ,อันที่หนึ่งก็ตัดมันออก อันที่สองมันยังไม่แน่ใจว่ามันจะเหลืออยู่หรือเปล่าก็ฉายแสงมันอเอาสารเอาลังสีฉายฉายฉายเป็นคอก็ฉายที่คออเป็นที่ต่อมน้ำเหลืองก็ตัวก็จะดําเลยนะมันมันเบินอันที่สามคือการใช้คีโมีเคมนี่ฉีดกับกินเป็นสารเคมีเป็นสารเคมีเซลล์ตัวไหนที่มันแบ่งตัวเยอะๆที่มันแบ่งตัวเยอะๆแบ่งตัวเร็วๆจริงๆแล้วเซลมะเร็งเนี่ยมันก็คือเซลของเราเองนี่แหละ แล้วมันแบ่งตัวเยอะๆแบ่งตัวเร็วไอสารตัวนี้มันก็จะไปฆ่าเซลล์ที่มันแบ่งตัวเร็วๆแต่ตอนนี้เซลล์ที่เซลล์ดีที่มันแบ่งตัวมันก็มีก็โดมผมเลยร่วงผมร่วงคิ้วร่วงวิกไปหมดเลยเจ๊ไหมอันนี้ก็คือ side effect ของีโมครับหนึ่งสองสามอันที่สี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นใช้หลายๆอย่างประกอบกัน ใช้ทาเคสตเทอระปีใช้อ<ะ>ิโมโนทอระปีใช้สารที่ร่างกายเรามีแต่มันน้อยมันสร้างน้อย <c oughs> เขาก็เอาออกมานอกห้องแลบแล้วก็เอามาใส่ในห้องแลบแล้วก็สร้างมันเยอะๆแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปในร่างกายนะฮะก็น่าสนใจอันสุดท้ายเลยไม่มีความหวังอะไรแล้วก็คือเขาเรียกว่าเอาเ <ative> ทอร์เนทีฟเมดิซีนเอาเทอร์เนทีฟางเลือกทางเลือกสุดท้ายหมอบอกว่ากลับไปที่บ้านเถอะ ไปจัดการไปจัดการกับชีวิตตัวเองได้เราเจอเคสแบบนี้เยอะมากนะฮะเช่นคุณเพียงไกรมีก้อนมะเร็งที่คอเยอะใหญ่มากผมก็เขาเล่าให้ผมฟังบอกหมอบอกว่าไปจัดการชีวิตประมาณสามเดือนก็ต้องอยู่กับก้อนมะเร็งก้อนนี้เนี่ยใหญ่มากเลยนะครับอยู่เป็นเดือนๆจนกระทั่งเพื่อนๆจัดเลี้ยงน้ําชาให้เลี้ยงน้ําชาให้คืออยากจะหาเงินให้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ ไปใช้ชีวิตบ้านปลายชีวิตแต่ปรากฏว่าก็มีทางเลือกของเราก็คือเจอว่า,าสมาชิกที่ที่ที่แนะนำนสารสก,กัดงาเลยนะครับเอาไปให้กินกินไอ้ก้อนนี้มันก็ค่อยยุบลงยุบลงยูงง่ปัจจุบันไม่มีเหลือเลยเพราะการกินเขาบอกเขาบอกเขาบอกไปไงั้นแต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อนะฮะผมเชื่อว่าผลจากการรักษาแต่เดิม มันมีผลนะมันมีผลอยู่บ้างแล้วนะครับแล้วตัวนี้เข้าไปเสริมอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปถึงว่าทําไมผมถึงมีความมั่นใจว่ามันเข้าไปเสริมได้เพราะว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถอธิบายได้ทุกอย่าง๋อแน่นอนไซเอนซ์มันอธิบายได้อธิบายได้หมดก้อนที่มันยุบลงผมถามบอกพี่ียงไอ้ไอ้ก้อนเนี้ยหนักเท่าไหร่หมอตัดทิ้งไปเลยเขาบอกว่าเนี่ยมันแตกแตกนั้นแปะแปะแปะแล้วก็ก้อนมันก็เล็กลงเล็กลงแล้วหายไป น่าสนใจไหมก้อนใหญ่มากบอลลยใหญ่มากอ่ะแล้วก็มันหายไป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 ะบวนการขบวนการตรงนี้น่าสนใจมากคือกระบวนการที่แม้กระทั่งในวงการของการวิจัยเรื่องการรักษามะเร็งเนี่ยนะครับเขาเขาคิดกันก็คือมะเร็งนี่มันเก่งเก่งคือหมายความว่ามันมันพอมันพอมันโตใหญ่โตปุ๊บมันต้องการอาหารเยอะใช่ไหมครับมันมันปล่อยสารตัวหนึ่งไปกระตุ้นเส้นเลือด เส้นเลือดที่อยู่ข้างก้ให้งอกเส้นเลือดมาที่ตัวมัน <c oughs> ฟังตรงนี้ดีๆนะน่าสนใจมากพอก้อนมันเล็กแล้วมันค่อยๆใหญ่ปุ๊บมันก็กินอาหารเยอะมันก็ค่อยๆปล่อยสารตัวหนึ่งที่เร,เราเรียกว่า VEGF คือ vascular endothelial growth factor ส่งไปแล้วก็เส้นเลือดที่ใกล้ๆมันก็งอกงอกงอกเหมือนกับทำถนนมาหามันเหมือนกับเราไปอยู่ในป่า เส้นทางทาเส้นทางเอาอาหารการกินเอาออกซิเจนเอาเลือดไปให้มันกินเหมือนก็โตตัวโตขึต้นเทคโนโลยีตรงนี้พอเขารู้ปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องตัดเส้นทางมัน,นไ,มไม่ให้ไปเลี้ยงมันไม่ให้ไปเลี้ยงมันคือไม่ให้มีกระบวนการแองจิโอเจนิสิหรือกระบวนการสร้างหลอดเลือดใหม่เกิดขึ้นเพื่อที่จะไปเลี้ยงมันเพื่อที่จะไปเลี้ยงมันตัดตรงนั้นตัดตรงนั้นตรงนี้ผมสนใจมากเพราะว่าได้มีการศึกษาในหลอดทดลองบ้างแล้วแล้วบอกว่า สารสกัดไซซามินจากงานเนี่ย <ฮะ S 2> มันทาให้ให้ให้เซลล์ที่มันมูฟอ่ะเซลล์ที่มันมูฟคือหมายความว่า,าก,ก่อนที่มันจะทําเป็นหลอดเลือดขึ้นมาเซลล์ <ฮะ S 2> มันต้องไปรวมตัวกัน <ฮะ S 2> มันต้องมีกระบวนการอะไรหลายอย่างเราศึกษามหมดละนะฮะอันนี้เราก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะลองแสดงให้เห็นในภาพของชีวิตเราก็เลยไปเอาไข่ฟัก <ฮะ S 2> ไข่ฟักเป็นตัวคือไข่ที่มันมีสองอย่างไข่ ไข่ที่เรามาทําไข่เจียวก็คือเขาเรียกไข่ลมครับกับไข่ฟักก็คือเดี๋ยวต่อไปมันจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบรักเจ็ดเจ็ดแปดวันเรามาส่องส่องไฟดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีการงอกของเส้นเลือดเราดูดน้ําจากไข่ฟักออกจํานวนหนึ่งแล้วใส่สารที่มะเร็งมันผลิตขึ้นมาเข้าไปเปรียบเทียบกับไอตัวที่ไม่ได้ใส่รปรากฏว่าเส้นเลือดมันงอกจริงๆมันงอกเยอะขึ้นจริงๆ จักอ็มาเล็กนี่แหละจากไออจากไอไอสารม่ใ่เข้าไปไม่จากสารที่ที ENCE ่อะไรล่ะที่เซลล์มะเร็งมันปล่อยออกมาเราไม่ได้ใส่เซลล์มะเร็งนะแต่ใส่สารที่เซลล์มะเร็งมันปล่อยออกมาเพื่อที่จะสร้างถนนเส้นเลือดต่างๆใส่เข้าไปในไข่ฟักใส่เข้าไปในไข่ฟักพอเอามาส่องกล้องดูเปรียบเทียบกับตัวแรกปรากฏว่าโอ้เส้นเลือดมันเพิ่มขึ้นเต็มเลยแต่พอทํากลุ่มที่สามใบที่สามเนี่ยเราเอา สารจากเซลล์มะเร็งใส่ไปด้วยแล้วก็เอาเซนเซมินซึ่งเป็นสารสกัดจากงาดำเนี่ยจริงๆแล้วทั้งงาดำงาขาวงาแดงมันมีหมดมมีหดอใส่เข้าไปปรากฏว่าเส้นเลือดมันกลับมาเหมือนเดิมคือมันไม่สร้างเส้นเลือดใหม่มันก็เลยสามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ไอ้ก้อนใหญ่ๆเข้าใจใช่ไหมมันไม่มีอาหารกินเนี่ยมันก็ค่อยๆยุบมันมันก็ค่อยๆยุบอันที่หนึ่ง อันที่สองจากงานวิจัยอีกอันหนึ่งที่ผมทำเนี่ย <ฮะ S 1> คืองานวิจัยที่ผมลองเอาแคปซูลนไปนให้คนกินครับแล้ววัดปริมาณของสารตัวนึงเราเรียกว่าเป็น IL 2อง <ฮะ S 1> IL 2เนี่ยที่ออยอที่อเมริกาให้การยอมรับเป็นยารักษามะเมร็งขั้นสุดท้ายคือคุณ1 2ึ่สอสมสไม่ได้แล้วคุณต้องใช้วิธีการนี้คือฉีดที่ผมเล่าให้ฟังฉีดสารตัวนี้เข้าไปแต่โหมันเข็มละแสนสอง ในเมืองไทยนะ,<ฮ>ะเข้ามาแล้ว <ฮะ S 2> เข็มละแสนสองแล้วต้องฉีดสามเข็มคนที่เคยฉีดเดินมาหาผมที่ห้องหลับ <ฮะ S 2> พี่ซื้อให้สาม,มีพี่ใช้ <ฮะ S 2> เข็มละแสนสองจริงค่ะอาจารย์ <ฮะ S 2> ปรากฏ <ฮะ S 2> ความคิดของผมก็คือว่าสารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราแล้วมันสร้างขึ้นเอง <ฮะ S 2> ทำไมเราไม่ใช้อาหารหรือใช้สารอย่างหนึ่ง เมื่อเรากินเข้าไปแล้วไอสาสตรตัวนี้มันสามารถไปกระตุ้นให้สาสตรตัวนี้มันผลิตขึ้นเองแทนที่จะดูดออกข้างนอกแล้วไปิ่มข้างนอกเราค่อยฉีดกลับเข้ามาวก็สร้างนในร่างกายเรา,ลา,าแล้วตอนนี้สิ่งที่เราทําในร่างกายเราเนี่ยมันดีตรงไหนดีตรงที่ว่ามันมีเซ็นเซอร์ <ฮะ S 1> มันเหมือนแอร์คอนดิชันอะเราตั้งไว้25องศาถ้ามากกว่า25มันก็เหลือ25มันจะไม่มี over dose คือคือมันก็จะเพิ่มไอเซลมะเรนี่มันเก่งเซลมะเร็งมันเก่งจริงๆ มันกดภูมิต้านทานมันอะไรหลายอย่างพอเราพิสูจน์ตรงนี้ได้เราก็อธิบายได้ว่าเราไปตัดเส้นเลือดสร้างใหม่แอนจโอเจเ s นซิสแล้วเราก็าให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเขาเรียกว่าเป็นเซลล์เซลล์เม็ดเลือดขาวที่เก่งมากในการที่จะไปทําลายเซลเล์มะเร็งให้มันทํางานได้เก่งขึ้นซึ่งเราพิสูจน์ได้โดยการมี สาร i อเซมากขาึ้น้แล้วเราก็เลยใช้อันนี้อธิบายเราเราไม่สามารถอธิบายในตัวตนของคุณเกียรได้แต่อธิบายได้ว่าทำไมก้อนมันยุบลงโดยกระบวนการทางชีวเคมีในห้องหลบสิ่งที่เราค้นพบไม่ใช่เป็นการค้นพบเฉพาะไอ้ไข่ฟักอย่างเดียวเราเจาะลึกลงไปเลยนะลึกลงไปในระดับภายในเซลล์ภายในเซลล์เลยว่า ไอสารที่มันปล่อยจากมะเร็งมาแล้วมันกระตุน้นเหวนผิวเซลล์แล้วส่งสัญญาณเข้าไปภายในเซลล์เนี่ยมันถูกยับยั้งด้วยเซสเมินจริงๆครับซึ่งึงกลไกนี้เป็น,นกลไกสําคัญคกลไกระดับยาระดับยาแปลว่าอะไรยาในปัจจุบันทุกอย่างเวลาจะไปออกฤทธิ์เนี่ยเขาจะต้องอธิบายถึงกลไกภายในเซลล์<อ>เราทำวิจัยถึงระดับนั้นเป็นวิทยาที่คนของนักสึกษาระับปพิญญาโทแล้วก็เป็นครั้งแรกจริงๆที่ผิดอธิบายได้นั่นหมายความว่าคนที่เป็นมะเร็ง ก็ไปกินงาเยอะๆอนี้แหละฮะอาจารย์หรือยังไงครับนัออ่นหมายความว่าคนที่เป็นมะเร็งก็ไปกินงาเยอะๆนี้แหละฮะอาจารย์หรือยังไงครับเป็นคาเป็นคำ,นคำาถามที่ดีมากาถ้าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์พูดด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์นี่ผมไม่กิน กินดีกว่าไม่กินผมเชื่อว่ากินดีกว่าไม่กินแต่เยอะขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นมะเร็งชนิดไหนก็เป็นรุนแรงขนาดไหนก็เป็นขั้นตอนไหนอันสุดท้ายคือร่างกายเขามีโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาไหมแต่ตอบคําถามคุณเมื่อกี้นี้ใช่ คือเจ้างาเนี่ยหรือเซซามีเนี่ยข้างในมันมีสารที่มีชื่อว่าเซทซามีไอตัวนี้แหละฮะมมที่อาจารย์กำลังจะบอกผมกับคุณผู้ชมว่าไอตัวนี้แหละคือตัวที่มันจะไปช่วยถูกต้องประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองจริงๆแล้วเนี่ยแคปซูลเราไม่ได้ทําจากผงงาอย่างเดียวไม่มีไม่ไม่ใช่มีเซทซามีอย่างเดียวมันยังมีสารตัวอื่นๆอีกที่ช่วยในลักษณะของแอนตีอ้อินฟลามเมชั่นแอนตี้ออิเดทีฟสตรสอะไรล่ะอีกหลายอย่าง เช่นสาร<ะ>ในกลุ่มของแอนโทไซยานินจากรำข้าวแบบน<ะ>ี้ครับก็เป็นสารที่ช่วยในการกระตุ้นสิ่งต่างๆในร่างกายด้วยแต่ตัวพระเอกจริงๆที่เราทําวิจัยตอนนี้คือเซสซามินตัวเดียวเพราะเราทําวิจัยเรื่องเซสซามินเรามีคาอธิบายเรื่องเซซามินว่ามีกลไกอย่างไรอันนี้มันถือเป็นยามครนะับมันคือยาหรือว่าไม่ใช่ใชยาครับเป็นอาหารเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กับเราจะบอกว่าโอเคผมไม่อยากผมไม่อยากจะทํา ผมอยากจะใช้วิชาอีกวิชาหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่านูทราซูติคอฟนูทราซูติคอ l แปลว่าการใช้อาหารในการดูแลสุขภาพหรือการใช้อาหารเป็นยานู t r a มาจากน mm ิวเ e n สซูติคอ l ก็คือเกี่ยวกับายาฟา r m มาซูต mm ิคอ l โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยแล้วผมอยากจะดูถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงแล้วถ้าคุณดูแลตัวคุณเองด้วยอาหารการกิน ผมเชื่อว่าร่างกายคุณจะแข็งแรงมากอาจารย์ผมขอกลับมาที่เรื่องของงานกับคนที่อาจจะป่วยมะเร็งนี่คือมะเร็งทุกชนิดหรือเปล่าที่งานัวนนี้มันสามารถที่จะไปช่วยได้ผมไม่ได้ทําในเซลล์มะเร็งทุกชนิดก็จริงแต่กลไกของมันเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเป็นลักษณะนั้นเนื่องจากเซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีลักษณะของออกลไกร่วมกัน ยกตัวยอย่างเช่นการที่มันปล่อย V g h ออกมามไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับหรือจะเป็นรังมะเร็งลำไส้หรือว่าจะเป็นมะเร็งปอดอะไรที่ไหนมันก็ปล่อย<ค>นกล <คน S 1> ไกเดียวกัน,นกลไก V g f ออกมาเหมือนกันในการที่มันจะทาให้<พ>อองจอเจเนซิสเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ตัวงาไอเซมินเนี่ยมันจะไปช่วยรับช่วย<อ>ช่วย็วยอกไม่ให้มันสร้างถนนยังไม่ใช่แค่นี้นะกลไกของการที่ไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องการสร้างถนนการสร้างเส้นเลือดใหม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันยังไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องภูมิด้านทานแล้วเนี่ยมันยังทําให้เซลเล์มะเร็งตายอีกด้วยเซซามนเนี่ยเราเอาเราเอามะเร็งเม็ดเลือดขาวมาแล้วใส่เซซามนบริสุทธิ์เข้าไปปรากฏว่ามันทําให้เซลล์เกิดกระบวนการที่เราเรียกว่า apoptosis apoptosis แปลว่าโปรแกรมเซลล์เดะหรือแปลว่าโปรแกรมฆ่าตัวตายเซลล์ <S S ทุกเซลล์ในร่างกายเราถูกโปรแกรมมาให้ตาย เม็ดเลือดแดงร้อยี่สิบวันเม็้เลือดขาวประมาณสิบวันสิบห้าวันแต่เซลล์มะเร็งมันไปแก้โปรแกรมโปรแกรมมันไม่ตายมันเป็นอมตะเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ไล่ที่เราทําการทดลองเนี่ยเป็นสิบปียี่สิบปีเราไม่ตายผมเคยมีเซลล์เซลล์มะเร็งที่ผมสร้างขึ้นมานะเซลล์มะเร็งกับเซลล์เม็้เลือดขาวมามฟิวกันตั้งแต่สมัยผมเรียนวิทย์เอกหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองยี่สิบ ในเก้าสิบสองใช่ไหมยี่สิบกว่าปีสามสิบปีมันยังมันยังเจริญเติบโตอยู่จนทุกวันนี้ยังอยู่ยังอยู่แล้วเอาไปอมตะด้วยนะเอาไปแช่ในวิทย์อิเล็กทรอนมันฟื้นขึ้นมามันก็เป็นเซลล์มะเร็งกมันไม่ตายแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาเซซามินใส่ไปในเซลล์มะเร็งเนื้อเลือดขาวชนิดเราเรียกว่าเป็น H L 6 0เป็นชื่อนะครับเป็นชื่อเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ลายหรือเซลล์เซลล์เซลล์มะเร็งตัวนี้มันยังไงมันก็ไม่ตาย พอใส่เข้าไปโปรแกรมมันถูกแก้กลับมามันตัวมันเกิดกระบวนการ apoptosis พอถึง <ใน S 1> เวลาก็ตายเลยต<า>ตแต่เพราะนั้นนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกลไกลของเซซามินเนี่ยไม่ใช่ผมทำง,งานวิจัยคนเดียวนะ,ะทั้งทั่วโลกเลยทำง,งานวิจัยแล้วก็พบจริงๆว่ากลไกเนี่ยมันทำได้หลายอย่าง anti i n f l a m น a t i o n anti o x i d a t ทีฟ s t r รสแ anti free radical ผมเจอเองว่าไปกระตุ้นภูมิต้านทานมีคนเจอว่าเป็นแอนตี้แอนจิโอเจนซิมีคนบอกว่าเป็นอพทอซิสอินดิวอพอเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่ไม่ใช่งานวิจัยที่ที่ผมทําคนเดียวแต่มีคนทําเยอะทั่วโลกเยอะมากเข้าไปดูในอเอกสารได้เลย มะเร็งนี่คือต้องเป็นมะเร็งแบบขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ได้ผลหมดเหมือนกันหมดหรือเปล่าครับนั่นคือคำถามที่1คําถามที่สองถ้าไม่ได้เป็นมะเร็งกินกินตัวนี้กินงาไปบ่อยๆมันจะไปป้องกันการเกิดมะเร็งหรือเปล่านี่คือคําถามสุดท้าย2คําถามครับผมคาถามที่1่ทุกระดับไหมทุกชนิดไหมทุกชนิดไปแล้วใช่ไหมทุกระดับไหมเนี่ยในหลอดทดลองเนี่ยเราไม่มีการแยกแยกแยกขั้น ของของของขั้นสุดท้ายระยะที่1ระยะที่2เราไม่มีในหลอดทดลองมะเร็งก็คือมะเร็งไม่มีขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่1ขั้นที่สองเนี่ยมันคือในคนในคนเริ่มเป็นระยะที่1กระจายตัวระยะที่2กระจายตัวไปอวัยวะอื่นๆระยะที่3กระจายไปทั่วตัวระยะที่4อะไรอย่างเงี้นะฮะเรายังไม่ได้ทำถึงขั้นนั้นแต่อย่างที่ผมบอกคุณเกียงอย่างเงี้ยคุณเกียงไกลหรือบางคนเป็นมะเร็งเต้านมแบบเนี้ยนะฮะหลายหลายคนเป็น มะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งซึ่งถูกระงับการรักษาแล้ว uh huh. หรือการรักษามาจนถึงขบวนการสุดท้ายแล้ว uh huh. ยังไม่ยังไม่หาย uh huh. แล้วเราก็มาตออ่อตรงนี้ uh huh. ไปมันก็สแ,แสดงว่าเป็นส่วนมากระยะสุดท้ายท,ท,ท,ที่เราเจอนะฮะ uh huh. แล้วก็ระยะแรกล่ะโดยขบวนการเนี้เรายังไม่ได้ทําในห้องหละ เหมือนว่าทดสอบทดสอบทดสอบ,สอ,บอะไรในเรายังไม่ได้ทาแต่จากหลอดทดลองเนี่ยเราพบจริงๆอย่างแอนตี้แองจิโอเทนซิสเราพบได้ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันน่าจะดูแลได้ค่อนข้างดีถ้าสมมุติว่าเราเป็นระยะแรกเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่ามาระยะสุดท้ายมากกว่าระยะสุดท้ายอันสุดท้ายคําถามที่2แล้วกินแล้วป้องกันได้ไหมรเราเขียนข้างกล่องผลิตภัณฑ์นะครับว่าทุกชนิดของอาหารเสริมว่า ไม่สามารถป้องกันและรักษาโรคได้อยอก,ก็ฉลาดบ้างก็ข้่ใช่ไหมแต่ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังพูดคุยอยู่มันค้านกับสิ่งที่เขียนบนข้างกล่องนะฮะถูกต้องครับถูกต้องนะถูกต้องแล้วแล้วอย่างนี้จะยังไงครับแล้วอย่างนี้จะยังไงไมามาผมไม่สามารถป้องกันและรักษาโรคได้ครับผมไม่สามารถผมไม่สามารถบอกได้จริงๆท่านผมไม่สามารถ อธิบายได้มากกว่าวิทยาศาสตร์เนื่องจากว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ <ฮะ S 2> ผมก็บอกว่าใครจะมากินเนี่ยผมก็บอกว่าผมไม่สามารถรับรองได้นะว่าคุณกินแล้วคุณจะหายแต่วิทยาศาสตร์ที่ผมแสดงให้เห็นเนี่ยมันสามารถเกิดในลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนอ้าน,ะตนวตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้สุดท้ายอาจารย์ <ฮะ S 1> ได้พูดไหมัว่ามันรักษามะเร็งได้ผมยังไม่ได้พูดเลย คุณสังเกตเห็นคุณสังเกตเห็นว่าผมยังไม่ได้พูดเลยว่ารักษามะเร็งได้เพราะว่าคําถามที่ผมถามคุณกลับไปแล้วเกิดมีใคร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 ยืนยันกับผมด้บ้างว่าเขารักษามะเร็งได้ไม่มีไม่มีเพราะชนะใจก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่มีไม่แต่กาลังจะบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วเขากินเนี่ยไม่รู้นะมีโอกาสมีโอกาสกินดื่มเาไม่กินว่ากันไปว่ากันไปก็คือ ผมเป็นคนตรงและเป็นคนที่จะต้องบอกความจริง<ะ>ผมจะไม่กุยโต้โอ้อวดว่ารักษาได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจะบอกว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรวิทยาศาสตร์ทําให้คนฉลาดขึ้นวิทยาศาสตร์อธิบายถึงกระบวนการต่างๆแต่คุณจะต้องระวังว่าหนึ่งคุณกินงาดําเนี่ยคุณจะต้องบดมันซะก่อนเพราะว่ามันแข็งมากก<ะ>ินเข้าไปคุณกินวันนี้พรุ่งนี้เช้าเจอในห้องน้าฮะต้องบดไว้ก่อนบดบดบดอันที่สองคือต้องทําให้มันสุก สุกก็คือการคั่วหรือการนึ่งการอะไรก็ได้ <ฮะ S 1> แต่ส่วนมากเราจะคั่ว <ฮะ S 1> แต่เขาก็บอกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ใบนาจะไหม้ได้ง่ายมากอ,มอันเล็กแล้วถ้าเกิดมันเป็นสีดำเนี่ยคุณไม่รู้เลยว,ว่ามันไหม้หรือเปล่าถ้าเกิดมันไหม้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องสารแทนที่จะเป็นประโยชน์มันจะกลายเป็นสารพิษแทนอันที่สามคือคุณต้องระวังเรื่อง การปนเพื่อนของเชื้อยก็อย่างเช่นเชื้อราอคุณตินเชื่อไหมคุณเอางามาเก็บไว้นี่นะถ้าคุณคั่วหรือคุณบดมันนะให้มันแตกนะให้ให้ให้มันเป็นเป็นไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเม็ดงานะให้เป็นผงนะไม่เกินเจ็ดวันลา <ะ S 2> คุณอ่าคุณได้กลิ่นหืนเลยคุณได้กลิ่นหืนเสร็จคุณได้กลิ่นคุณตรวจเชื้อราในะทันทีเลยเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือกินผลิตภัณฑ์ที่มีสา,ารสกัดจากงาดีที่สุดง่ายสุด ก็คุณสรุปเองไม่รู้ไงไม่รู้ที่อาจารย์พูดเมันฟังดูลำบากเหลือเกินผมพยายามพูดจะพูดแต่ละอ่านใจอาจารย์น่อดีเชื่อผมเถอดดีครับดีแต่ก็อย่างที่บอกคุณจะกินคุณก็ต้องเลือกกินดีๆแทนที่จะกินสิ่งที่มันมีมีเยเขาบอกไม่ควรกินวันหนึ่งเกินส่ช้อนชาสี่ช้อนโต๊ะ ก็จะทาให้ท้องเสียได้สี่ช้อนโต๊ะได้สี่ช้อนโต๊ะได้ครับจะกินงาเอางามาคั่วใส่น้ำเต้าคู่กินอะไรกินดีมากผลิตภัณฑ์ที่มีอะไรงาที่มีงาดีมากผมไม่ได้ทําวิจัยขึ้นมาเพื่อผลิตภัณฑ์ของผมอย่างเดียวไม่ใช่ครับผมทําขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับความรู้จากงานวิจัยที่ผมเป็นข้าราชการผมได้รับเงินภาษีไปเรียนหนังสือแล้วก็มาสอนหนังสือให้กับพวกเราก็ต้องการเผยแพร่องค์ความรู้นีวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะฮะได้ความรู้มากๆเลยนะอาจารย์ครับขอบคุณม,มากครับ สักสครู่ับช่วงหน้ากลับมาติดตามขยายขา่าวราดูเวิล์ครับ